อ่ะหันขึ้นก่อนอ่ะล้มลง ลง อ่ะ
ช่วยหนูหน่อย
เอาเลยช่วยแล้วไง แต่ว่าโอเล่ก็ ใจดีเหมือนเดิมนะครับ โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาไปขี่พี่โอเล่เป็นวันแรก หลังจากตกมันมา3 เดือนกว่า หนูไม่เคยได้เข้าใกล้ชิดพี่โอเล่เลย
อ่ะเอาตะขอมาดูหน่อย นี่ตะขอเอาไว้นะอ่ะคืออะไรเนี่ย
อาวุธประจำกาย
ค่ะ
ขึ้นทางไหนคะขึ้นทางนู้นค่ะ ใช่ไหมขึ้นทางนู้นค่ะ
ทางนู้น
โอ้ ออกมาหน่อยปวดเลยวะ สวัสดีช่วงเย็นนะครับวันนี้กลับมาจากป่าแล้วนะครับ นอนแค่คืนเดียวครับพี่น้อง งามโชค กวน กอดดักแล้ว กอดดักลูกชายนะฮะ แต่ นี่ไหม อายา
อะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากไหนทำไม ทรงนี้
มา จากเล่นน้ำ
มาจากเล่นน้ำ เล่นน้ำกี่ชั่วโมง
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ น่าจะ 1 ถึง 2 ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า ฝนจะมาไหมคะโอ้ก็ ไม่แน่ครับผมไม่แน่นะว่าฝนจะมาหรือเปล่า วันนี้เราเดินทางมาถึง เกินครึ่งทางแล้วนะครับ ข้ามฝั่งมาแล้วนะฮะ ข้ามฝั่งมาแล้ว หลักก็เดิน
โอ้ คนก็สิหลายในเด้อวันนี้เด้อ โอ้ดูภาพสวยงามมากเลยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ดูภาพข้างหลังนะคะ สวยงามมากเลย
วันนี้เคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดต่างพัฒนารามเป็นที่เรียบร้อย ขบวนนำฟ้อนนางรำ จากโรงเรียนต่าง บ้านปาก
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอเล่ สวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านตาดข่า
นี่แหละครับ ลูกหลานในชุมชนเฮานะครับ
วันนี้น้องปูเป้ควาญน้อยเองเลย โรงเรียนเขาปิดนะคะ น้องก็เลยได้มีโอกาสได้มากับคุณพ่อคุณแม่นะคะ มากความสามารถก็ลูกสาวพ่อน้อยคนสวยคนนี้น้องปูเป้ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ
นี่แหละครับขบวน ต้อนรับตรงนี้นะครับ
ปูเป้เก่งมากค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณพี่ท็อปค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
คุณพี่จากเอราวัณนะครับ ร้านตุ้มดอกไม้สดนะครับ มาจากอำเภอเอราวัณวันนี้นำโรงทานมา ก็ขออนุโมทนาบุญกับร้านตุ้มดอกไม้สดจากอำเภอเอราวัณนะครับ ขนาดอยู่ไกลขนาดไหนก็จะมาร่วม ก็ต้องขอบคุณ ขออนุโมทนาบุญกับร้านตุ้มดอกไม้สดจากอำเภอ
เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วัดตาดข่าพัฒนาราม บุญผะเหวดนะครับ ประจำปี 2564 โอ้ย มีแต่ผู้งามๆ พี่น้อง ยิ้มแน่ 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 ยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆ โอ้ย มีแต่ผู้งามๆ ครับ มาเบิ่งเลยครับ ผู้ใดบ่เห็นคนงามมาเบิ่งโลด มีแต่ผู้งามๆ มีแต่ผู้จบๆ งามๆ ครับ สวยงามมากครับ สวยงามมาก จากลูกๆ หลานๆ โรงเรียนบ้านตาดข่าของเรานะครับ สวยงามมาก ขอเสียงปรบมือให้นักเรียนโรงเรียนบ้านตาดข่าด้วยครับพี่น้อง นี่แหละครับ อนาคตของชาติก็คือ
ขาเหี่ยวนะพ่อโอเล่
แก้วกันหิว
ใช่ค่ะ
หิวเขานะครับ ด้านหลัง รถขบวนงานนี่นะครับ มีโรงทาน โรงทานนะครับเด้อโรงทานนะครับ โรงทาน
สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ
ขอบคุณ หลายๆฝ่าย พี่น้อง ชาวบ้านสันทาบ้านน้อยสามัคคีทุกๆคน ทุกๆฝ่ายนะครับที่มาร่วม มือร่วมแรงร่วมใจกันมื้อนี้งานมื้อนี้จึงได้เกิดขึ้นมา พร้อมทั้งพระคุณเจ้าจากหลายๆวัดครับมื้อนี้ มาร่วมงานบุญมหาชาติบุญพระเวทบ้านเฮานะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณพี่น้อง จากหลายๆ พื้นที่นะครับจากหลายๆจังหวัดนะครับมื้อนี้มา ร่วมงานมาร่วม
ออกเงินหมื่นกลับบ้านเลยนะคะ วันนี้พ่อจ๋าโอ้ยสาธุขอให้ได้เหมือนที่แม่เอ็น ขอด้วยนะคะ มันๆด้วยครับ ขอบคุณครับผม มาพิธีมงคลแท้ๆเลยละ
ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับช่วงนี้เจริญพรโยมพ่อโยมแม่
คิดถึงชายน้อย <laughs> ใช่ค่ะ คิดถึงชายน้อยของเราที่บ้านเนาะ
ออกตนญาติโยมสุภุสุคนขึ้นเทิงศาลา ไหว้พระรับศีล แต่งไข่มงคลเราไปบ่แม่ออก แต่งไข่มงคลเราไป
อาลางามโชคได้มานำพ่อบ่น้อมือนี้บ่ได้มาจ้าเอ้โนว่าให้อาลามามาถึงพระอาจารย์บอกว่าเอ้าคือบ่พาอาลามานำเพิ่นว่า
แล้วเบิ่แล้วอยู่ทั้งศาลาเนี่ยคนคักๆเด้นี่ ฮ้อนเบิดมือต้มไก่ก็ได้ ออกอีกแล้ว
เนาะเสียดายเด้ว่า ถ้าลามาก็คือสิคึกคักกว่านี้ปูเป้เรียกติ๊บเหมือนอาลาหน่อยสิลูก <laughs> รถ เออตีขาป๊อบป๊อบป๊อบเลยนะ
อาจารย์พระครูนิมนต์ลงมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายช้างก่อนครับผม เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้ว
พ่อเล่ยืนหนึ่งยืนตัวค่ะ อ้าวปูเป้จะพาพี่โอเล่ลงจากรถได้ไหม อ้าวค่อยๆลงนะครับ ขาโต๊ะไหม นี่นะ นี่ นี่ เดี๋ยวให้คุณปู่ไป โอเคค่อยๆลงโอเคค่อยๆลงค่อยๆลง อ้าว ค่อยๆมาโอเค เก่งมาก <laughs> โย อ่ะ อ่ะ พื้นไม่ค่อยเสมอเนาะเขาก็ค่อยๆเหยียบลงนะคะ ใช่ค่ะ นี่วางเราลงเลยวางลงโอเคโอเค นั่นแหละครับ ได้แล้วนั่นดูปู <laughs> ดูปูเป้เกาะอยู่เหมือนลิงเลย โอ้ลูกลิง ลูกลิงหมอบ <laughs> เย้ <laughs> ลงจากรถได้แล้วนี่ ตอนนี้พ่อก็เตรียมโซ่ ไว้ผูก ให้ยาวๆจะได้กินหญ้าอิ่มๆ แต่งามโชคไม่ได้ผูกให้ปล่อย ไปแล้วไปหาแก้วตาแล้ว <laughs> ตัวนี้ อ้าว เอาวิ่ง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  วิ่งมาหาโอเล่แล้ววิ่งมาหาพ่อ เขาเป็นยังไงละ ไหนเขาเนาะนี่